เราที่อื่นมากเลยโอ้ย oh, hey, hey. ห้องท้างๆเขาพาตีกันในทุกวันจริง

หน้าฮัลโหลเยี่ยบฮัลโหล broken it start โอ้มาล้วทีถ้าพร้อมแล้วก็เด็กกถ้ามึงโยนเกมอีกนะเฟยโยนแล้วเครื่องแพน์เพื่อนเพื่อนกูมี GTA กูก็จะชวนมาอยู่ก็มี แม่งเอ้ยตายแล้วแม่งตายแล้วมีชั้นฟลไปสัตว์ก็ปับนะยตายละน้าที่เราต้องขับรถนั่นแต่อ่ามันจะขับรถไหนน้อขับพุ่ง่พวกมันต้องขับพยาบาลตาเขาไม่ขับรถเม่็นเย เอ้ยคนละมาประตูกูไม่ปิดกูต้องไปขโมยหอเพื่อเปิดเพื่อสิ่งนี้อ่ไปไหนมัต้องไปพยาบาลไปไปเกวใครสักคนงออไว้ให้กูขึ้นรถอีกแีวแอ้ว เอ่ไหวทำอะไรแบบนี้วะโดนได้ปะเ่ะบ้าต้องทำเวลาไปเม่รอดไม่รอด สั่ตัวยูกล่าวเซนเตอร์อยู่กล่าปลอดภัยหายเหนื่อยยูจะไม่ตายโดยลำพังหัวครับน้องหัวแตกสุดลายแล้วก็สมบกิน To the top floor, unless you've got some small talk to make with half the bureau. You there? They're there. Now search those bodies until you find that data. Dig deep, people. It's in there somewhere. His ass is clean. Keep it up. No data there. Keep searching. Find They've searched the bodies. The sticks not there. Fuck me. They harvested it. พอเกือบไปลที us us? Okay, uh, ่แล้วอยู่พวกมึงแล้วพวกโกทาหน้าที่เรียบร้อยลวเรามาถูกทางก

มกจอดหน้าพยาบาลเ๋ย ยังจนจนยามพยาบาลมันยิงกูแล้วเนี่ย

คุยชนอซะยากเนีอย <'s> รีบดอว่าทีบหายสัตว์นี่คือชื่ออาไสุดๆละ นิ่งไม่ fail. เฟลอันด <c oughs> ับที่สยามไอแสมหาย,อย้า <c oughs> อวกรหลุดอีกแล้วโควต์เ <c oughs> พือเสเพืเด็ก Fire up. So, yeah, I know what you're thinking. This Avon guy is a dick, but you know what? Most of the time, bosses are dicks. <laughs> <wrote it. laughs> yeah. <coughs> <coughs> สอบแล้วกัน,พเ,นเ,เพิ่มเธอเพิ่มขี่ชนได้นะสาหัูรูกไม่อยากจะเชื่อเนี่ยมันเด็กวัยยี่สิบเอ็ดก็เคยเล่นเฮียนนิซันมวมาหรือ,อยังเอ่ยไปขับรถซิ่งกันถ้าจะไม่ผิดไอ้ไอ้นั่นไหนไชิงไอ้ชิงซ้ำแม่งต้องบวกไอ้เทียนนั่นแน่นอน เออไอที่เราบุกมาแล้วใช่ป่ะกดเริเลยนะเริมาครบแล้วตนนี่คุณต้องขับรถอยไรเนาะรถบินได้รถลอยน้ำดีหลังจะให้ขี่บนบกก่อนโอเคโอเค no time ี o waste ก r e a k i n น้

เอ้ยลนะ่นพังแนนะ่ตกแน,น,นะน,นนะ่เลยตกแน้เลยให้เสียนตกแน,น,นะตายครับทุกคนเฮ้ย,ยไม่พังเหรอวะบอกว่าไม่ต้องเบื่อมันต้องตายแล้วนะเดินขี่รถอ,อะไรเนี่ยรถยนต์เงี้ยเลยเฮ้ยป้ายยังไม่ถึงเยอะ แม่ไม่แค่สองคังอนอีกเยอะสามคันเอ้ยรถนะสีเหลืองไปเปลี่งนไว้รถสีดำนะครับไปสัด <Okay, okay. S 2> เกตุตรื่องนี้วะไปไปก่อนมันนั่งได้กี่คนอนะ่ะไม่ไม่คนละคันใช้คนละคันคนละคันนั่งได้หลาคน ภาพรถแต่แค่สีเหลืองไงแย่มนเรียกว่ารถหรือวะติรถเป็นอะไรกันไปดีก่อนแล้วงเอ้ยยิงเลยนะพ่อมืองปเล้อกัน เอนไปดีดีฟ <Hello. S 1> ายฮัลสดีแล้วไม่ต้องให้แหกไปได้ไม่ต้องให้แฮกแล้วก็ค่อยทำลาย,าลายมันจะได้ไวไวส่วนเอก็แล้วแต่ใครเลย ตายอ่ะโอ้เดือยตายโอ้ตายได้ไงวะอันไหน R B G ยิงรถกูก็บอกว่าเจาะแนบค้างเจาะแนบค้างตอนขับมันไมแอบค้างนะแต่พอกูยิงเสร็จปุ๊บอะกูก็ถอยหลังจะยิงจรวดใส่มันแล้วมันส่วน R B G เลยกูเดี๋ยวมันมีอีิแ R โคเลยเกียร์ R B G นะมึงต้องวิ่งแต่มึงจะยิงอัดรถมันมันอะยิงระยะประชิดหรือเปล่า แสดงว่ากระสุนย้อนสอนกระสุนย้อนกลับมาตัวเองไงคีโมหรือเปล่าก็รู้รู้สึกได้ว่ารถจะเปลี่ยนสีด้ยไม่มันก็เป็นสีที่เราที่กูแต่งมึงก็ช่วยกูทำไม่ใช่หรือย้อนสิดไหมอ๋อเดฟายสีแม่งเด็กซีจะตัดเด็กซีไทยเปลี่ยนในคนในที่เดียวที่ย้อนสอนในครั้นี้ กูไปพีเฮ้ยยิงรถกปทำไมเรียนเรียนเรียนกดแถบเปลี่ยนเป็นประพีกระสุนได้นะจ๊ะเมื่ตายไปีกีไปเองไงเฮี้ยย้ายยัมีครั้งที่สองนะอโท เอ้ยมิมนันขี่รถชนคุณทำไมบอดพี่เหรย ไอ้ข well okay. ี้โมคือใครตายอ่ะรถใครพังรถกูไม่ได้พังกูก็ลงน้ำไปเลยแล้วกกูก็ตายมึงต้องกดเอ้ก่อนลงหนีเฮีย ตอวทีรถแรงไปด้วย <ijo metal> ข, <laughs> ข้ามาเขมขับรถแ้วทันทีเลยอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขนาดไอตอนที่ได้ตังค์อเด็ดมันกูเปลี่ยนเกมครับฮะเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกมอ๋อเฮ้ยพูดคันที่สี่นี่ไม่ควร ไม่เป็นไรเหรอเพื่อนเป็นไอ้เหี้ยเลื่อนหายไปตั้งนิดนึงอ่ะเพราะมึงอ่ะไอ้เบลมันชนแบบไม่เป็นไรแล้วเราสู้กันหมดไม่เป็นไรอ่ะเลยไม่ชนได้ให้มันสะกิไงแต่มึงันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นเหยียบเลยอ่ะเหยียบซ้ำอ่ะกลัเย

กดเอาคันู่ผนเยอะแไปลงอยู่ชาน้าใ้ดีกว่ากดเกก่อน,นอแล้วก็อดคัน 找个隔壁，找个隔壁。

การนม่งโคตราเลยเฮ้ยไอ้แฟมกดไอ้แฟมต้อสีเหลืองอ่ะผีงูเอ้ยกดไปแล้ว 还没来<么><么> ห้ายคนเพื่อไม่จะได้ขอกไว้บอกวน้องไอย่าพื้นหมกวะไข่รถพันวะไอโก้คนไึงแค่นี่ไม่ได้ดีี้ฮะไม่โยนคุณทำอะไรนะไปยิงเขาปิงรี่วะ แร้เ่อนก็ลอดู่ากันได้รวยเกหน่อยไอ้ใส่กูยับเลยนะกีฬาแฟมจะยับเลยกแฟมเป็นาลวหายใจหายใจเดี๋ยวกูทำบ้างนะหรือวม่ทำบ้างเียนงไอ้เจ๊ไหนยืน่ะ เปิดโทรศัพท์ให้เออบือว่เรดังศูนย์เกองเจ็ กูไม <Five. S 1> ่ได้ยิงย oh, <laughs> ังอยู่ห้อมันตีลังกาลงไปเองกูแบบว่าว่าป่ยดนเศษอะไรเหรออ๋อไอ้แฟมมันเข้าเกมมันหลุดเปล่าเจ้าของเซิร์ฟอะเจ้าของไทยอะเฮ้เจ้าของเขาหลกูเนี่ยเจ้าของไทยมันจะเฟลได้ยังไงเออื เราไม่ดีนะดีดีก็คัดทำดีๆนะแี่ยูเมื่อกี้เป็นเห็นอะไรยูหอมีเอ้ยเขา็ตก็แคนั้นแหละโไปโคงไม่นาอ้าถ um <your ass noise> pues mm ึงท um ี่เลยวะติดะ ha <t 8> <my> <ster> เขาก็มีกินเฮียวนะสนใจเล่นไหมเขาก็มีโ้ป<ม>้ายแล้ว<ม>